คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณลอฟเคยมาเล่าเรื่องงานไลน์แมนกับ The Ghost Radio ของเราแล้วนะครับ ที่ ทำงาน ระบบไฟให้ผับบาร์ต่างๆนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของคุณลอฟที่ไปพบรักกับสาว PR ของร้านแล้วก็ได้เกิดเรื่องราวสยดสยองขึ้นเหตุการณ์ในย้อนกลับไปประมาณสัก12ปีที่ผ่านมา คุณลอฟมาพร้อมกับเรื่องเชื่อเรื่องผีไหม มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่3กับสายของคุณลอฟกันเลยครับสวัสดีครับคุณลอฟ
สวัสดีครับ
ครับผมคุณลอฟสบายดีนะครับ
โอ้สบายดีมากๆครับผม
นี้เราได้คุยกันล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ยคุณลอฟ
อ่าปีที่แล้วเลยพี่
อย่างนานเลยอ่ะ
<laughs> คือว่าติดต่อมาแล้วแต่ว่าจังหวะคือผมแบบ ทำงานอยู่พอดีครับ
อ๋อโอเคแต่วันนี้เนี่ยสะดวกปลอดโปร่งนะ
ครับผม
อุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับเฮ้ยน่าสนใจกับเรื่องที่เกริ่นมาให้ผมได้ข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้นะครับบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของคุณลอฟเอง
ครับยินดีครับ ใช่ครับ
ที่ไปรักกับสาวคนหนึ่งแล้วก็เกิดเรื่องนี้ขึ้น
ครับผม
เฮ้ยเชื่อเรื่องผีไหมเป็นยังไงอ่ะ
จริง อ่าจริงๆอยากจะเล่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกที่มาคุยกับพี่เลยแต่ว่ามันยังตื่นเต้นมันยังนึกถึงตลอด <laughs> ก็เลยไม่กล้าครับแต่ว่าอันนี้ก็ยังมีกลัวๆอยู่นะพี่ก็ถ้าผิดหรือหลุดตรงไหนก็ขอให้เตือนผมหน่อย
ครับ อืม อืมอืม ฮะ ได้แต่
ครับผม
สบายสบายค่อยๆเล่าเหมือนเดิมได้เลยนะคุณลอฟนะ
ครับผมครับ
โอเคมา
มาเริ่มเลยละกันพี่
ได้ครับ
ก็ หลักๆก็จะมีคนอยู่สี่ห้าตัวละครในเรื่องนี้ครับ
ครับ
อาจจะใช้เป็นชื่อเล่นแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่อยากใช้ชื่อจริงนะเอเนี่ยครับเป็นเพื่อนของผม
ได้ครับ ครับ อืม
ทำงานด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเลยก็คือว่าดื้อมาด้วยกัน จนมาวันหนึ่งได้ย้ายมาทำงานที่พัทยาครับ
อืม
ก็ทำได้สักพักหนึ่งก็ แต่เดี๋ยวต้องบอกก่อนครับว่านิสัยเอเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่พูด
ครับ
เขาเป็นคนเงียบคือเขาจะคุยถ้าไม่สนิทคือเขาจะไม่คุยนะครับสนิทก็ไม่สนิทก็คือแทบจะไม่คุยกันก็คือต่างคนต่างทำงาน
อืม ครับ
เขาอะ ไปแอบคบกับเด็กในร้านตอนไหนผมก็ไม่รู้ซึ่งน้องคนเนี้ย
อืมอืม
น้องคนเนี้ยผมให้ชื่อบีแล้วกันครับ
ครับ
น้องบีเนี่ย เป็น เชิงมาม่าสั่งครับ
อืมอืม
แต่ก็คือไม่ใช่มาม่าสั่งนะแต่ก็เชิงประมาณนั้นก็คือแบบเป็นคนดูแลน้องๆในร้าน
ครับ
เขาไปแอบคบกันได้ประมาณ3-4
อืม
เดือนพี่
อืมอืม
ซึ่งผมก็งงว่าไปคบกันตอนไหน
ครับ
เดี๋ยวจะมาขออธิบายตัว B นิดนึง
อืม
B เนี่ย เป็นน้องผู้หญิงที่ร่าเริง อัธยาศัยดีมาก
ครับ
โอ้โหเรื่องดื่มนี่คือที่หนึ่ง
อืม
ไม่มีใครเอานางลงได้
ครับ
ครับผมก็ คบกันมาประมาณ4-5 เดือนก็วันเกิดเพื่อนผมวันเกิดเจ้าเอ
อืม
แจ็คพอตพี่
ครับ
ผู้หญิงแฟนผู้หญิงมา
อืม
ซึ่ง ระหว่างงานก็คือก่อยไปเลยเพราะ ทุกคนไม่คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
แฟนผู้หญิงหมายถึงว่าแฟนของ A
แฟนของบีครับ
อ่าแฟนของ B
แฟนของน้องบีเนี่ยมา
อ่าอ่าอ่าอ๋ออ๋อโอเคแฟนของน้อง B มาอืมอืมอืม
ก็คือง่ายๆพี่ตลอด
อ่า
4-5 เดือนที่เขาคบกันมาเนี่ย
อ่า อ่า
เพื่อนผมเนี่ยไม่รู้เลยว่าบีอ่ะ
ว่า B มีแฟนแล้ว
ถูกต้องครับ
อืมอืมอืม
แล้วไม่ได้มีแฟนอย่างเดียวพี่คือ ลูกก็มี
โอ้โห
อะไรมีคือมีครอบครัวอยู่แล้วอะครับ
อ่า อ่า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 
ก็เลย เพื่อนผมเนี่ยเขาก็เลยออกจากผับไปเลยคืนนั้น
อ่า อ่า
ออกไปหายไปเลยแล้วก็วันต่อมาก็ผมก็มาทำงานปกติคือผมอะ
อ่า
อยากจะโทรอยากจะคุยกับเขานะว่าเฮ้ยโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทั้ง
อ่า
A ทั้ง B อะหายไปเลย
อ่า
หายไปเลย3 วันพี่
ครับ
จนวันที่4ผู้จัดการร้านเนี่ย ปีนขึ้นมาตรงที่ผมทำงาน
อ่า
จะอธิบายนิดนึงว่าร้านที่ผมทำงานเนี่ยเขาจะมี ชั้นลอยที่เราต้องปีนบันไดลิงขึ้นบูธครับ
ครับ
พี่เขาปีนขึ้นมาถามเฮ้ย ไอเอไปไหนวะ
อืม
ทำไมมันไม่มาทำงานเลย3 วันแล้ว
ครับ
เนี่ยบีก็ไม่เห็นนะ
อืม
ผมก็เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเลิกงานวันนี้ผมจะลองโทรดู
ครับ
พอพี่เขาลงไปประมาณ5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนพี่แจ็ค
อืม
ไอเอปีนบันไดลิงขึ้นมานั่งทำงาน
อืม หน้าตาเฉยเลย
ใช่ครับ
เออ
แล้วคืออย่างที่บอกคือเอเป็นคนไม่คุยไม่พูด
เออ
และยิ่งเขาเจอเรื่องแบบนี้ไปเราก็ไม่กล้าที่จะแบบ
เออ
เฮ้ยโอเคไหมอะไรคือเราก็ไม่กล้าคุยกับเขา
เดี๋ยวนะหายไป3 วันวันดีวันดีคืนดีอยู่ๆโผล่ขึ้นมาแล้วมานั่งทำงานเฉย
ถูกครับ ใช่ครับพี่คือวันที่สี่ครับวันที่สี่
อุ้ย อุ้ย เออเออ
ผมนับทุกวันพี่วันที่สี่เขามาทำงาน
เออ เออ
เวลาประมาณ5 ทุ่มครึ่งครับของทุกวัน
เออ
เขาก็มานั่งทำงาน
อืม
วันแรกผมก็ไม่ได้พูดอะไรเขาจะออกประมาณตี 5เกือบ6 โมง
ครับ
เขาก็กลับไปพอวันที่ห้า วันที่สองเขาก็มาเวลาเดิมครับ
อืม
ก็เหมือนสไตล์เขาก็คือไม่พูด
อืม
แต่ วันที่ห้าเนี่ยผมก็เริ่มเกริ่น ว่าโอเคไหมเขาก็เขาคือเขาตอบเราแบบ
อืม
เหมือนปกติอะพี่คืออืมเขาก็อืม
อืมอืม
ไม่เป็นไรประมาณนี้แต่ที่ผิดสังเกตคือเวลาผมลงไปข้างล่างเนี่ยผมเจอเจ้าบีเนี่ย
อืมอืม อืม
อย่างที่บอกบีเป็นผู้หญิงที่ร่าเริงแต่
อืม
ผมเจอบีปุ๊บบีจะทำตัวแบบ มีพิรุธครับคือ
อืม
จะ หลบ
อืม
จะหลบเวลายิ่งจะเดินไปหาก็ยิ่งจะแบบ มีพิรุธแปลกๆคือแบบ
อืม
ถ้าในพูดในเรื่องเหลือเชื่อก็ เหมือนผีเลยพี่คือพอเจอเราปุ๊บคือพยายามจะหายจะหลีกเลี่ยงจะ
อ่า อ่า
ทุกอย่างคือเขาไม่อยากใกล้เราเลย
เดี๋ยวนะตอนที่เราไปเจอเขาอะคือหมายถึงว่าตัวของผู้หญิงตัวของคุณบีเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยเขาก็มาทำงานปกติร้านเปิดปกติ
ครับคือห้อง
อ่า
PR เนี่ยเขาจะอยู่ข้างล่างพี่แจ็ค
อ่าอ่าอ่า
มันจะไม่มีคนเข้าไปวุ่นวายแต่ว่าห้องพวกระบบอะไรเงี้ยมันจะต้องไปเปิดข้างๆกัน
อ่า อ่า
ซึ่ง5 วันที่3 วันที่เขาหายไปกับ2
อ่า
วันที่เอมาเนี่ย
อ่า
เด็กในร้านก็จะไม่มีใครเห็นบีเลย
อ่า
ทั้งที่ วันที่ห้าเนี่ยผมเจอบี
อ่า
ครับผมก็ไปถาม PR ในร้านเขาก็บอกว่าไม่เห็นมา5 วันแล้ว
อ่าอ่าอ่า
พี่ไปเจอเขาก็ถามว่าพี่ไปเจอเขาที่ไหนก็บอกว่าเจอที่ห้อง
อ่า อ่า
เขาบอกเนี่ยไม่เจอไม่มา5 วันแล้วบัตรต่อก็ไม่ได้ต่อเข้างานเลย
อ่าอ่า
ผมก็เลย เดินออกมาเจอพี่ผู้จัดการ พี่ผู้จัดการนี่พูดชื่อได้เลยพี่เบิร์ต
อ่า
ผมก็เล่าให้แกฟังปุ๊บ แกก็บอกว่า เองคิดว่ามันมีอะไรแปลกๆไหม
อืม
ผมบอกว่า มันก็แปลกนะพี่คือ
อ่า
จาก น้องมันก็ดูแปลกๆอ่ะเวลาเจอหน้ามันก็ลุกลี้ลุกลน
อืม อืม
มันก็เลยเป็นชื่อเรื่องเนี่ยพี่เพราะว่าพี่เบิร์ดเขาพูดว่า
อืม
เองเชื่อเรื่องผีไหม
ครับ
ครับผมก็เลยบอกว่า ตอนนั้นน่ะคือว่าผมไม่เคยเจอพี่ผมก็บอกว่ามันใช่เหรอพี่
อ่า
มันจะเป็นผีเลยเหรอ
ครับ
ถ้ามันเป็นผีมันต้องไม่เห็นมันต้องแบบ มันต้องเหาะได้อะไรได้ในความคิดผมเนาะ
อืม
ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ เลิกงานไปวันต่อมาก็มาทำงาน
อืม
เป็นอย่างเงี้ยครับอยู่6 วันหลังจากที่เขาหายไป3 วัน
ครับ
จนวันที่6คืนสุดท้ายเนี่ย ที่ร้านเนี่ยเขาจะปิดยาวเรื่อง น่าจะปีใหม่ปีใหม่ครับ
อืม
ผมอ่ะเวลาร้านปิดหรือว่าเวลาแบบที่ผับเขาปิดเนี่ยผมจะไปนอนห้องเจ้าบีเจ้าเอ
อืม
เพราะว่าห้องมันมีแอร์ห้องผมมันไม่มีแอร์
ครับ
ครับทีนี้ก็เลยเราอ่ะรู้กันอยู่แล้วว่าอ่ะกุญแจอะไรอยู่ตรงไหนเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องออกก่อนเรา
อืม
เราต้องรอร้านปิด
อืม
คืนสุดท้ายเขามาพร้อมกลิ่นน้ำหอมที่ เขาใส่ทุกวันแต่วันนี้คือกลิ่นแรงมาก
อืม อืม
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าอ่ะเพื่อนอาจจะแบบมันอาจจะทำใจได้แล้วอาจจะไปมีสาวใหม่อะไรประมาณนี้เพราะว่าวันนี้จัดน้ำหอมมาฟุ้งเลย
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวขอไปนอนด้วยนะเพราะว่าร้านปิดหลายวัน
อืม
มันก็ โอเคเรียบร้อยก็ปิดร้านไป ประมาณตี 5ครับวันนั้นร้านปิดไว
อืม
ก็กลับไป กุญแจอะไรคือเราซุกอะเรารู้กันอยู่แล้วว่าต้องเอาตรงไหน
อืม
ผมเปิดห้องเข้าไปพี่แจ๊คผมเจอบีครับ
อืม
บีกำลังเก็บของ
อืม
ใส่กระเป๋า
อืม
ผมก็เลยเปิดเข้าไปแล้วก็เจอเขาเขาก็ชะงักผมก็ชะงัก อ่ะผมก็เลยปิดประตูก็เป็นมารยาทเนาะเพราะผมคิดว่าเขาอาจจะ ยังอยู่ด้วยกันยังเคลียร์กันไม่ลงอ่ะ
อืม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 
ออกมานั่งกับพี่รปภ
ครับ
เสร็จปุ๊บ พี่รปภถามว่าเอ้าไปไหนมาไม่เจอตั้งนานเลย
อืม
มามีอะไรอ่ะพี่เนี่ยเพื่อนเราอ่ะไปไหนไม่รู้พี่ไม่เห็นเลยพี่เห็นแต่แฟนเขาเนี่ย
อืม
อ่ะผมก็บอกเอ้าเขาก็อยู่นะพี่เมื่อกี้ผมขึ้นไปผมก็เจอนะ
อืม
ไม่ถึง10 นาทีครับพี่
อืม
บีลากกระเป๋าวิ่งจูดลงมาแล้วก็ขึ้นรถหายไปเลย
อืม อืม
งงไหมพี่
อืมงง
อ่ะผมก็เลยรีบ ขึ้นไปที่ห้อง
เออเออ
ก็ไปเจอไอเอนั่งอยู่ที่นอน
เฮ้ย
นั่งร้องไห้
เออ
ผมว่าเฮ้ย มึงโอเคไหม
เออ
มันก็บอกโอเคอ่ะนั้นเดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อนแป๊บนึง
ครับ
อ่ะผมก็เข้าห้องน้ำไปอาบน้ำพี่แจ็ค
ฮะ
ระหว่างที่ผมอาบน้ำอยู่ กลิ่นสบู่กลิ่นอะไรเงี้ยเราถูเราต้องได้กลิ่นใช่ไหมพี่แต่มันเป็นกลิ่นน้ำหอมพี่
ฮะ ฮะ ครับ อืม
มันเป็นกลิ่นน้ำหอมของเพื่อนผมมันจะเป็นผมบอกชื่อกลิ่นได้แหละแฟนตาซีอ่ะมันจะกลิ่นหวานๆอย่างนั้นน่ะ
อ่า อ่า ตลบอบอวนอยู่ในห้องน้ำเลย
กลิ่นมันมาใช่ครับกลิ่นมาเรื่อยๆเลยพี่ยิ่งอาบยิ่งมายิ่งอาบยิ่งมาจนแบบ
เออ
มันรู้สึกว่ามันแสบจมูก
อืม
ก็เลยอ่ะพอไม่อาบแล้วแค่นี้แหละออกมานุ่งผ้าเช็ดตัวออกมา
อืม อืม
ไม่เจอไอเอละ
อืม
แต่ห้องอ่ะปิดหมดเลยนะพี่
ครับ
ปิดหมดทุกอย่างแอร์เปิดทีวีเปิดแต่ มันเหมือนไม่มีใครได้ออกห้องอ่ะ
อ่า
ผมก็มันก็รู้สึกขนลุกนะพี่แต่ก็กลิ่นน้ำหอมมันก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆก็
อ่าอ่าอ่า
ไปนั่งอยู่แป๊บนึง ว่า มันแปลกๆเนาะ
ครับ
มันมีเสียงทุบ ตุ้งๆที่ตู้พี่ตู้ผ้า
ฮะ ฮะฮะ ตู้เสื้อผ้านะ
ตู้ผ้าคอนโดพี่แจ็คนึกภาพนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
เมื่อสมัยก่อนนู้นเลยมันจะเป็นตู้ใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
มันผมได้ยินเสียงทุบประมาณ 4-5 ที
อ่า
ก็เดินไปเปิดพอเปิดไปปุ๊บคือ
อ่า
ชะงักเลยพี่แจ็ค
ทำไมอ่ะ
ตู้แช่ครับ
ตู้แช่คือ
พี่แจ็คเคยเห็น ตู้แช่ที่เขาไว้แช่เนื้อแช่อะไรไหม
อ่าเคย
ครับมันอยู่ในตู้ผ้าพี่
เฮ้ย ได้ไงวะ
พี่งงไหมครับ
งง
สิ่งที่ผมทำคืออะไรรู้ไหมพี่
เดี๋ยวนะหลังจากที่เราเปิด ตู้เสื้อผ้าออกมากลายเป็นว่าไอ้หลังบานประตูตู้เสื้อผ้ามันมีตู้แช่อยู่ข้างในเหรอ
ใช่ครับ ถูกต้องพี่
เฮ้ย
ตู้แช่ล็อกกุญแจครับ
เออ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 
สิ่งที่ผมทำคือวิ่งออกห้องลงไปหารปภพี่
เออครับครับ
แล้วก็ โทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งทุกอย่างมาเพราะว่า
เออ
ผมว่ามันแปลกๆก็
ผิดปกติใช่
ถูกครับผู้จัดการร้านอะไรคือมาหมดเลยครับคนที่ร้านอ่ะ
อ่า อ่า
เปิดสิ่งที่ตำรวจเปิดไปก็คือใช่ครับพี่นั่นแหละเพื่อนผม
อ่า เฮ้ย
เจ้าเออยู่ในนั้นครับ
เออ
ก็โดน แทงที่สี่ข้างสี่จุด
ครับ
แล้วก็ที่คอ
ครับ
แล้วก็ส่วนข้างล่างเนี่ยก็เป็นน้ำหอมครับที่เทไว้แบบ
เออ ดับกลิ่น
คล้ายๆว่าเหมือนจะดับกลิ่นใช่ครับ
เออ
แล้วในนั้นก็แบบผ้าเปื้อนเลือดอะไรคืออยู่ในนั้นหมดเลย
เออ
หลังจากนั้น ประมาณไม่เกินอาทิตย์ครับตำรวจตามไปจับน้องบีได้
เออ
ครับน้องบีก็รับสารภาพว่าที่เรื่องมันเกิดขึ้นเพราะว่าคืนนั้นที่เขาทะเลาะกัน
เออ
ก็เจ้าบีเอเนี่ยเขาหนีกลับมาที่ห้องเพื่อที่จะมาเก็บเสื้อผ้าที่ว่าคือประมาณผู้ชายแบบ
เออ
มันน้อยใจอ่ะพี่คือไม่อยู่ละคือไปดีกว่า
เออ วันที่
ถ้าอยู่
กำลังฉลองกันอยู่แล้วแฟนเข้ามา
ใช่ครับพี่
วันนั้นเลยถูกไหม
ถูกครับคืนนั้นเลยครับ
อ่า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 
ก่อนที่เขาจะหายไป3 วันแล้วเขามา
อ่า อ่า
คืนนั้นน่ะ เอกลับมาเก็บเสื้อผ้าแล้วคือบีเขาบอกว่าเขาเคลียร์อะไรกับแฟนอะไรเสร็จปุ๊บเขาอ่ะรีบตามมา
อ่า อ่า
เจอเอกำลังจะออก
อ่า
ก็เลยมีปากเสียงกันพักหนึ่ง
เออเออ
ด้วยความที่ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นความรักแบบไหนพี่
เออ
ผู้หญิงอ่ะถือมีด
เออ
ขู่จะปาดตัวเอง
เออ
แต่ บีบอกว่าเอไม่สนใจคือหันหลังแล้วจะเดินออกเลย
เออ
ด้วยอารมณ์ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรเขาบอกว่าเขาวิ่งมาแล้วก็เสียบเลย
อุ้ยฝ่ายหญิงอะนะ
ใช่ครับ
เออ
แทงเข้าไปสองที
เออ
เอล้มแล้วพยายามจะ ตะเกียกตะกายออกอะพี่ก็แทงเข้าไปอีกสองที
เออ เออ
ก็ยังไม่นิ่งก็คือตะเกียกตะกายจะออกให้ได้ก็
โอ้ โอ้
ไม่รู้ว่าด้วยอะไรตรงนั้นเขาก็เลยเอามีดปาดเลย
เออ โอ้ย
ส่วน ศพที่เข้าไปอยู่ในนั้นได้เพราะแฟนเขาครับ
เออ เออ
แฟนเขาเป็นคนมาช่วย
หลังจากที่เขาลงมือแล้วเนี่ยเขาก็
ใช่ครับเขาให้แฟนคนที่เขาคบอยู่
ไป อืม เออ
คนที่มีลูกด้วยครับมาช่วย
เออ เออ
ก็คือ ทางคดีผมก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าที่รู้มาคือผู้ชายอีกคนเนี่ย
อืม อืม
คือ ก็โดนสมรู้ร่วมคิดครับแต่ก็น่าจะโดนเบาเพราะว่าโดนบังคับด้วย
อืม อ่า
เพราะว่าบีรับสารภาพทุกอย่างเลย
โอ้ยมาช่วยในที่นี้หมายถึงว่ามาช่วยอำพรางศพเอาตู
คือว่า ใช่ครับผ้ม
แช่ที่อยู่ในห้องนั้นน่ะ เอามาแช่
เอาตู้แช่มาใส่พี่ใช่ครับ
เดี๋ยวนะตู้แช่เนี้ยมันอยู่ในห้องนั้นอยู่แล้วหรือแกขนมา
เอาตู้ ใช่ครับพี่ตู้คือตู้แช่เนี่ยเราจะเอาไว้แบบแช่พวก นักเก็ตเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยพี่พวกเนื้อสัตว์แยกไว้ต่างหากอย่างเงี้ยครับ
อื มอยู่ในห้องนั้นอยู่ในคอนโดนั้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห โอ้โห
แล้วผมก็หยุดทำงานกลางคืนไปเกือบ4 เดือนมั้งพี่ไม่กล้าทำเลย
ต้องหยุด ต้องหยุดอะ
หยุดครับหยุดเลยพี่ไม่กล้าจริง
เพราะว่าทุก 5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนเขามาทำงานไง
ๆคือง่ายๆอ่ะพี่
เออ
6 วันน่ะ ผมคุยกับใคร
โอ้โห
แล้วคนในร้านไม่มีใครเห็นเขาเลย
เออ
จะบอกว่าไม่สนใจก็ไม่ได้พี่เพราะ
เออเออ
การเข้าออกเราพอหน้าร้านมีแล้วร้านเข้าได้ทางเดียว
เออ
แต่6 วันเนี่ย พอเรื่องเกิดอ่ะทุกคนพูดเสียงเดียวกันว่าไม่มีใครเห็น
เออ เออ ตอนแรกนะผมเข้าใจว่าโอ้โหฝ่ายหญิงเนี่ยอาจจะต้องตายด้วยเสียชีวิตด้วยอ๋อไม่ใช่คือมีพิรุธจริงๆมีพิรุธเพราะตัวเองทำผิดมาอืมอืม
ใช่ครับผมอะคิดว่า ใช่พี่เพื่อใจผมอะคิดว่า ถ้าบีเป็นผีอะ มันจะไม่วิ่งหนีเราหรอก
เออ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 
จริงไหมครับพี่
เออเออ
แต่กลับกันว่า เพื่อนเรานี่แหละ
เออ
ที่เป็น
เออ
ผมก็ไม่รู้นะพี่แต่คือผมอะเคยพูดกับเขานะว่าเฮ้ยกูอะกลัวผี
อืม ครับ อืม
วันที่ไปรดน้ำศพผมก็พูดต่อหน้าศพเขาอะ
อืม อืม
ทำไมมึงมาหากูว่ามึงก็รู้นี่ว่ากูกลัวผี
อืม
แล้วก็คืนแรกที่
อืม
ทำศพก็ฝัน
อืม
ก็เขาก็มาคือมาสภาพดีเลยพี่ยิ้มมาเลย
อืมอืม
เขาก็บอกว่ากูขอโทษถ้ากูไม่มาหามึงกูก็คงไม่ได้ออกมา
อื
ครับมันก็
ม
พูดแล้วก็ยังคิดถึงยัง <laughs> อะไรอยู่ตรงนั้นอยู่ครับ
เพราะว่า คือเขามาหาเนี่ยทำให้ตัวของ คุณลอฟอะ ไปนอนที่ห้องเขา
คือเขาไม่มีใครพี่เราเป็นเด็กที่แบบออกจากบ้านก่อนเกณฑ์เยอะเลยเราไปผจญด้วยกันจนเราอยู่ด้วยกันแค่สองคนนะพี่
เออเออเออ เออ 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 ครับ
คือไม่มีญาติไม่มีอะไรเลยครับ
อืม เออ โหนึกภาพแล้วช็อกว่ะดีนะผมว่าตัวของคุณลอฟอะไหวตัวทันคือมีสติแล้วรู้แล้วว่าไอ้การเปิดตู้เสื้อผ้ามาแล้วมันมีสิ่งที่มันไม่ควรจะอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยู่อะอันเนี้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆแล้วมันก็มีจริงๆ จะบ้าเหรอคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเปิดตู้เสื้อผ้าโทษนะฮะเจอตู้แช่ตู้เย็นอยู่ในตู้เสื้อผ้าเป็นใครใครก็ช็อก
ครับ
แล้วมันมีเสียงเคาะมาจากข้างในนั้นไงเหมือนกับเขาส่งสัญญาณให้รู้ว่าเฮ้ยเปิด เปิดกูอยู่ในนี้
ใช่พี่
โอ้ยขนลุกว่ะ เออ หลังจากนั้นตัวของคุณล็อบก็ไม่ได้ไปทำงานหลายเดือน
ผม ใช้คำว่า ผมออกจากร้านนั้นเลยพี่
เออเออ
ออกคือ3 เดือนที่ไม่ไปเนี่ย
ครับ
แล้วก็ออกเลยพอครบ3 เดือนคือออกแล้วก็มาทำงานกลางวันกลางวันอย่างเดียวเลยพี่แล้วก็
อืมอืม อืม
เวลาบริษัทให้ไปลงร้านอย่างเงี้ยผมก็จะดูถ้าร้านไหนบูธแบบ
อืม
บูธที่สภาพมันคล้ายๆกันเนี่ย
อืม
ผมจะไม่เอาเลย
อืม
คือยอมไปอยู่ที่มันไม่ดีเลยอะแต่อย่างนั้นนะคือผมไม่เอาเลยเพราะว่า
อ่า อ่า
พอเราไปยืนตรงนั้นปุ๊บภาพเก่าๆมันจะวนกลับมาตลอด
ครับ อืมโอเคโอ้ยเรื่องนี้เฮ้ยน่ากลัวแล้วก็
ครับ
ฟังแล้วก็ตกใจเหมือนกันเป็นใครใครก็ช็อกคุณผู้ชมผู้ฟังถามหน่อยเจอเพื่อนที่เสียไปแล้วอยู่งั้นนะมาทำงานด้วยกันนะคุยกันนะ เออนะครับคุยกันเพื่อที่จะเขาคงจะมาสื่อสารอะไรบางอย่างคือถ้าไม่ใช่เรา ใครจะเข้าไปเจอ ถูกไหมใครจะคิดว่าอยู่ในนั้นน่ะมันถูกปิดมิดชิดซะอย่างนั้นโอเควันหนึ่งมันอาจจะมีการพบเจออะแต่ว่าเมื่อไหร่ล่ะ
ครับ ใช่พี่
เออนะฮะ
แล้วอย่างหนึ่งคืองานพวกผมอ่ะมันไม่ได้หยิ่งไงพี่คือมันคุยกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเพราะหนึ่งด้วยเสียงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม ครับ
ก็เลยมันก็เลยไปรวมกับ อ่า
อ๋อ
ที่เขาเป็นคือเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วครับ
อืมอืมอืม
ครับ
โอเคได้ครับคุณล็อบ
เรื่องประมาณนี้ครับพี่แจ็ค
โอ้ไม่ประมาณนี้เรื่องนี้น่ากลัวเลยฮะ
ครับ
ขอบคุณมากๆคุณล็อบแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตคุณล็อบอย่างนี้ก่อนผมขออนุญาตคุณล็อบเอาเรื่องนี้ไปเล่าในอังคารคุมโปงนะ
ครับ ได้ครับพี่
ไปเล่าในแบบฉบับของผม
ได้ครับ
วันอังคารนี้วันอังคารนี้
อืมก็รอบที่แล้วยังไม่ได้ฝากว่าจะฝากนิดนึง
นะ ฝากอะไรฝากอะไรเอาสิ
<laughs> พอดีว่าตอนนี้ก็มีขายรองเท้าเล็กๆน้อยๆครับพี่แจ็ค
ขายที่ไหนอะไรยังไงรองเท้าอะไร
ขายที่หน้าเฟซหน้าเฟซเลยครับหน้าเฟซตัวเองเลยครับ
เป็นรองเท้าอะไรฮะ
เป็นรองเท้า งาน บวกบวกละกัน
อ่า
ประมาณนั้น
อ๋อ <laughs> เออ
<laughs>
อ๋อเหรอ
ครับก็
จะดีเลย
เดี๋ยว <laughs> ไม่ดีดีกว่าเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ดีกว่าครับ
<laughs> เออครับ อืม
ก็เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะมี
อืม อืม
มันมีเรื่องอีกครับ
อืมอืมอืมโอเค
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ประมาณ เรื่องความรักนี่แหละพี่
อืมอืม
ก็จะไม่โหดประมาณนี้แต่ก็ เป็นเรื่องที่เขาเล่ามาอีกทีหนึ่ง
รอฟัง
ในกลุ่มครับผม
เออรอฟังนะ สะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมา
ครับพี่ได้ครับ ครับผม
นะโอเคได้ครับคุณลอฟยังไงขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณลอฟนะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
โอเคขอบพระคุณเราฟังเรื่องต่อไปนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android